สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะเมื่อวานนี้นะคะ ก็พาเด็กๆไปทำหมันมานะคะ พอตื่นเช้ามาก็มาดูแลเด็ก แล้วก็มียายข้างบ้านมาบอกว่า เขาเอาแมวใส่กรงผ้ามาทิ้งไว้นะคะ ทิ้งไว้2ตัวนะคะเป็นตัวผู้กับตัวเมีย อันนี้คือตามหาเด็กเจอนะคะ เด็กคนนี้นะคะแม่น้อยก็เลยบอกว่า ให้เขามาพูดให้แม่น้อยฟัง เขาบอกว่าเขาไปเก็บแมวมาที่ท้ายวัดนะคะ2ตัว ก็เลยเลี้ยงไม่ได้ค่ะเลี้ยงไม่ได้ที่บ้านเขาก็มีทั้งหมามีทั้งแมวแล้วอย่างงี้ค่ะทีแรกแม่น้อยก็ว่าถ้าเขาเอามาให้แบบนี้จะแจ้งความจับเขาเลยอย่างงี้ค่ะแล้วทีนี้ เขาก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าเขาก็ไปเก็บมาเหมือนกันถ้าสมมุติว่าอันนี้คือเขามาถามแม่น้อยถ้าสมมุติว่าแม่น้อยไม่เอาเขาก็จะเอากลับไปไว้ที่ ท่อ ในวัดเหมือนเดิมอย่างงี้นะคะ ถ้าได้ยินแบบนี้แล้วแม่น้อยก็เลย มาเล่าให้พ่อๆแม่ FC ฟังนะคะว่า ถ้าเขาไม่เอาเขาถ้าเขาเอาเขาก็คงไม่เอามาทิ้งให้กับแม่น้อยใช่ไหมคะแต่ถ้าเขาเอาไปก็คือเขาก็ต้องเอาไปทิ้งไว้ที่ ท่อในวัดอีกเหมือนเดิมเพราะเขาก็จะไม่เลี้ยงเหมือนกันค่ะเขาก็ไม่เลี้ยงเหมือนกันอย่างเงี้ยแม่น้อยก็เลยบอกเขาไปว่า ถ้างั้นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าทีหลังก็อย่าทำอีกอย่าไปทิ้งที่อื่นอีกเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแจ้งความจับนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยแม่น้อยก็เลยให้เขากลับไปนะคะก็เลยได้ มาพูดให้กับพ่อๆแม่ FC ว่าบ้านสามบุญก็มีเด็กเพิ่มอีก2ตัวนะคะซึ่งเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะคะซึ่งเป็นการที่ ปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆค่ะปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆยังไงน้องก็ไม่มีบ้านนะคะไม่มีบ้านแล้วก็น่าจะโดนเอาไปทิ้งต่อเหมือนเดิมค่ะเพราะเขาก็ไม่เลี้ยงอยู่ดีนะคะ ไม่เลี้ยงอยู่ดีนะคะ แม่น้อยก็มาขอความเมตตากับพ่อๆแม่ FC ทุกท่านนะคะช่วยเลี้ยงน้องๆช่วยกันด้วยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วแม่น้อยก็ การที่เลี้ยงเด็กมันก็ต้อง มีภาระเพิ่มขึ้นมาอีกก็หลายอย่างนะคะมันมีหลายสิ่งอย่างแต่ว่าด้วยความที่เราปล่อยผ่านไม่ได้นะคะปล่อยผ่านไม่ได้แม่น้อยก็ต้องเลี้ยงดูน้องนะคะเลี้ยงดูน้องซึ่งเขาตัวเล็กน่าสงสารถ้าจะไปทิ้งก็ คงไม่โดนหมากัดตายแน่นอนค่ะเพราะเขาต้องเอาไปทิ้งอยู่แล้วค่ะที่ท้ายวัดนะคะเนี่ยค่ะ คนนี้แหละค่ะที่ เนี่ยค่ะน้องคนนี้เขาก็ตามมาดูน้องแมว2ตัวนี่ค่ะเพราะว่าคนเล็กที่เป็นผู้ชายนะคะเป็นหลานเขานะคะเขาก็อยู่บ้านเดียวกันค่ะเขาก็มาเล่าให้ฟังอย่างที่น้องผู้ชายคนนั้นเล่าให้ฟังนะคะจริงๆเขาก็สงสารนะคะสงสารเหมือนกันค่ะ แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ